เมื่อถึงวันครบกำหนดชำระหนี้จากลูกหนี้แล้ว คุณจะต้องเข้าที่หัวข้อการเงิน รับเงิน แล้วก็รับชำระหนี้ เพื่อทำการรับชำระหนี้จากลูกหนี้ คลิกที่ปุ่มเพิ่ม ช่องเลขที่ใบเสร็จจะขึ้นต้นด้วย RE เราจะให้โปรแกรม Run Number ให้โดยอัตโนมัติ คลิกที่วันที่ใบเสร็จ วันที่ใบเสร็จก็คือวันที่ที่เราได้รับชำระหนี้จากลูกหนี้นั่นเอง รหัสลูกค้า คลิกปุ่มแว่นขยายด้านข้าง เพื่อเลือกรหัสลูกค้าที่คุณต้องการจะรับชำระหนี้ เราจะขอเลือกเป็นสบายใจจำกัด คลิกที่ตกลง ช่องอ้างอิงสามารถคีย์ได้ไม่เกิน 30 ตัวอักษรเช่นกัน ในส่วนของพนักงานขาย คุณระบุพนักงานขายที่คุณต้องการได้ในช่องนี้ แต่ถ้าไม่ต้องการที่จะระบุก็สามารถผ่านไปได้ รายการบิลที่รับชำระ โปรแกรมจะขึ้นกรุณายืนยันเพื่อบันทึกข้อมูล คลิกตกลง หลังจากนั้นโปรแกรมจะแสดงรายการที่ยังค้างชำระขึ้นมาให้เลือก คุณสามารถเลือกรายการที่ต้องการได้โดยการดับเบิลคลิก ยอดชำระ 85,600 หากคุณชำระไม่เต็มจำนวน สามารถแก้ไขยอดเงินตรงนี้ได้เลย หากต้องการที่จะชำระเต็มจำนวน คลิกตกลง โปรแกรมจะแสดงเครื่องหมายถูกอยู่ด้านหน้า และช่องถูกเลือกจะบอกด้วยว่าเลือกไปแล้วกี่รายการ จากนั้นคลิก F5 ทำงาน ยอดชำระตามใบกำกับไม่เท่ากับยอดชำระจริง คลิกตกลงค่ะบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเวลาที่เราทำรับชำระหนี้กลับไม่ปรากฏใบลดหนี้ขึ้นมาให้เห็นด้วย เป็นเพราะว่าในส่วนของค่าเริ่มระบบกำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ ระบบขายและลูกหนี้ รายละเอียดทั่วไป ในส่วนของข้อ 7 วิธีการหักยอดใบลดหนี้รับคืน ถูกเลือกไว้เป็นแบบหักจากใบกำกับ เพราะฉะนั้นใบลดหนี้ใบนั้นก็ได้หักตัวเลขจากในใบกำกับนั้นแล้ว ทำให้ยอดคงเหลือในใบกำกับนั้นเป็นยอด 85,600 แทนที่จะเป็นยอด 111,280 บาทนั่นเอง สมมุติว่าลูกค้าชำระหนี้ไม่ตรงตามกำหนด คุณอาจจะคิดดอกเบี้ยเพิ่มจากลูกค้าคนนั้น ให้ดับเบิลคลิกในช่องของดอกเบี้ยรับเพื่อใส่ตัวเลขลงไปได้เลยค่ะ ส่วนในช่องของเงินสด กรณีที่คุณรับชำระหนี้เป็นเงินสด ให้ใส่ในช่องนี้ สมมุติว่าคุณมีการชำระหนี้เป็นเงินสด 5,600 เราจะกรอกตัวเลข 5,600 ลงไปในช่องนี้ ส่วนช่องชำระโดยอื่นๆ ช่องนี้ใส่ไม่ได้นะคะ กรณีที่คุณชำระโดยอื่นๆ อาจจะเป็นเช็ค หรือว่าเป็นเงินโอน คุณจะต้องมาขีดที่ด้านล่าง ส่วนในช่องภาษีหักหน้าที่จ่าย กรณีที่คุณโดนหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้ คุณสามารถกรอกตัวเลขลงไปในช่องนี้ได้เลย ช่องส่วนลดเงินสด กรณีที่คุณให้ส่วนลดกับลูกค้าอีกครั้งในวันที่เขามาชำระหนี้คุณ คุณก็สามารถใส่ตัวเลขลงไป คุณสังเกตไหมว่าทำไมช่องส่วนลดเงินสดเป็นช่องว่าง แทนที่จะเป็น 0.00 ก็เพราะว่าส่วนลดเงินสดตรงนี้คุณสามารถใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ หรือว่าเป็นตัวเลขก็ได้นั่นเองค่ะ ช่องยอดชำระจริง โปรแกรมจะขึ้นมาให้เอง คุณต้องสังเกตนะคะว่าช่องยอดชำระตามใบกำกับกับยอดชำระจริงนั้นตรงกันหรือไม่ ถ้าไม่ตรงกันคำว่ายอดเงินไม่เรียบร้อยก็จะปรากฏขึ้นมา ตอนนี้อีก 80,000 บาท เราจะชำระด้วยเช็ค ให้ดับเบิลคลิกที่ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วเลือกบรรทัดที่เป็นเช็ครับ คลิกตกลง ใส่เลขที่เช็คที่คุณต้องการลงไป สมมุติว่าเป็นหมายเลข 4411555 ช่องวันที่ก็คือวันที่ที่อยู่ในเช็คนั่นเองค่ะ ช่องธนาคาร เช็คนี้เป็นเช็คของธนาคารใดคะ ให้คุณเลือกโดยการคลิกที่ปุ่มแว่นขยาย สมมุติว่าเป็นธนาคารกรุงเทพ คลิกตกลง จำนวนเงินก็คือจำนวนเงินซึ่งอยู่ในเช็คนั่นเอง ในกรณีนี้เราจะระบุทั้งหมด 80,000 บาทด้วยกัน โปรแกรมจะโชว์ยอดชำระ 80,000 เช่นกันค่ะ จากนั้นคลิกที่บรรทัดถัดไป โปรแกรมจะขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาถามเราว่าเช็คนี้เป็นเช็คของสาขาใด คุณสามารถระบุสาขาที่คุณต้องการลงไป จะนำฝากเข้าบัญชี ก็คือเช็คที่คุณรับมานั้น คุณตั้งใจจะนำฝากเข้าบัญชีแบงก์ไหนของคุณ ซึ่งถ้ายังไม่ทราบก็ไม่จำเป็นต้องใส่ณตอนนี้ สามารถผ่านไปได้ค่ะ ช่องหมายเหตุ สามารถคีย์รายละเอียดอะไรก็ได้ไม่เกิน 50 ตัวอักษร ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่ ผู้สั่งจ่ายก็คือบริษัทสบายใจจำกัด คลิกตกลงค่ะ โปรแกรมจะแสดงรายละเอียดวิธีการรับชำระหนี้มาให้เลือกอีก กรณีที่คุณรับชำระหนี้เป็นเช็คหลายฉบับ คุณสามารถเลือกเช็ครับ แล้วก็คลิกตกลงเพื่อใส่เลขที่เช็คใบถัดไปได้ แต่ถ้าไม่มีให้คลิกยกเลิก จากนั้นก็คลิกปุ่ม Save บันทึกข้อมูล คำว่ายอดเงินไม่เรียบร้อยจะหายไป เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ายอดชำระตามใบกำกับตรงกับยอดชำระจริงแล้วนั่นเอง เมื่อคีย์ในส่วนของรับชำระหนี้เรียบร้อยแล้ว ผลการทำงานของมันก็คือว่า โปรแกรมจะไปลดยอดหนี้ในส่วนของลูกหนี้รายตัวให้ค่ะ และในส่วนของรายวัน โปรแกรมก็จะลงบัญชีให้ด้วย เราจะไปดูการลงบัญชีในสมุดรายวันรับกันนะคะ ว่าโปรแกรมลงบัญชีอย่างไร ปิดเมนูค่ะ จากนั้นคลิกที่บัญชี เลือกข้อ 1 ลงประจำวัน รายการที่ยังไม่ผ่านบัญชี จากนั้นเลือกสมุดรายวันรับ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมลงบัญชีโดยเดบิตเงินสด เดบิตเช็ครับล่วงหน้า และเครดิตด้วยลูกหนี้การค้า ซึ่งก็เป็นการลงบัญชีที่ถูกต้อง ลองพิมพ์ voucher ออกมาดูได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมนั้นจะลงเป็นเช็ครับลงวันที่ล่วงหน้าไว้เสมอ ถึงแม้ว่าวันที่เช็คนั้นจะระบุเป็นวันที่ปัจจุบันก็ตาม โปรแกรมจะไม่ได้ลงบัญชีเงินฝากธนาคารให้โดยตรง จนกว่าคุณจะมีการผ่านเช็ค โปรแกรมจึงจะล้างบัญชีเช็ครับล่วงหน้าให้ เพื่อไปเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารแทน ในเรื่องของการผ่านเช็คนั้นจะได้กล่าวในหัวข้อถัดไปค่ะ